เพราะว่าการที่จะสอนมนุษย์นี่ เราต้องเข้าใจต้องแยกแยะ ในบุคคลสี่จำพวก แล้วก็แยกแยะแห่งตระกูล ของผู้ดีและตระกูลของไอ้กุ้ยข้างถนน เราต้องแยกแยะนะลูกนะอ๋อเป็นอย่างนี้เองถ้าพูดภาษานั้นเขาไม่เข้าใจเราต้องพูดภาษาที่เป็นภาษาไอ้กุ้ยบ้าง มันจึงจะเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง เพิ่งเข้าใจลูกนั่นไม่งั้นช่วงที่พระองค์จะดุด่าว่ากล่าว พระเทวทัตและดุด่าว่ากล่าวพวกชีเปลือย จนก็อักเลือด ก็แสดงว่าพวกชีเปลือยนั้นอยู่ในพวก ไอ้คุยข้างถนน ไม่สมควรที่จะสอนเรา พระองค์ด่าที่จนก็อักเลือด นู่นดุนไม่ใช่ธรรมดาพระเทวทัตนี่ถึงแม้จะเป็นตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ แต่ว่าจิตใจเป็นไอ้คุยข้างถนน พระองค์จึงใช้คำที่หยาบโลน พระสุทินเหมือนกันที่เสพกามกับเมียเก่า พระองค์ก็ใช้คำที่มันรุนแรงเป็นแบบไอ้คุยข้างถนน พูดอวัยวะเพศหญิงพูดเรื่องอวัยวะเพศชายเลย อ๋อนั่นลูกนั่นนั่น อ๋อยิ่งศึกษาไปก็ยิ่งลงเลยนะลูกนะเรื่องสมบัติของผู้ดี สมบัติของผู้ดี ตอนแรกนี้พ่อก็พูดเป็นผู้ดีมาใช่ไหมเนี่ย เราคำพูดคำจาเราเป็นผู้ดีแต่ว่าเมื่ออยู่อย่างนี้เป็นผู้ดีไม่ได้ในคำพูดคำจา เพราะว่าผู้ที่มานี่นั่งที่ลูกเห็นนั่นแหละ คิดว่าตัวเองเป็นผู้ดี มีศักดิ์ศรีแห่งมีเงินมีทองเวลากิริยาท่าทางนะลูกนั่น ดูใส่เสื้อที่ลูกนั่น อ๋อแหวกออกมาจนเต้ามันจะหลุดออกมานั่นใส่ผ้าถุงก็จนจะไอ้ของ รักสองสงวนมันจะหลุดออกมานั่นลูกนั่นโอ้ ดูแล้วมันก็น่าเกลียดนะลูกไหนบอกว่าผู้ดี ใช่ไหมล่ะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เขาจึงไม่ใช่ผู้ดี ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติถึงว่าไม่ผู้ดีนี่ไม่ใช่ว่าออกจากชาติตระกูล ผู้ดีก็คือดีที่ใจตรงนั้นนะลูกนะถ้าใจตรงนั้นมาดีก็คือผู้ดีสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ใช่ผู้ดีเกิดที่ตระกูลนั้นตระกูลนี้ ผู้ดีได้ว่าความสวยความงามรูปร่างหน้าตา ผู้ดีเพราะว่าเป็นผู้ ที่มีทรัพย์สมบัติมากในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งผู้ดีเพราะว่าเธอเป็นคนสวยคนงามไม่ใช่ลูกนั้น ผู้ดีตรงพระพุทธเจ้าคือดีที่ใจตรงนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์สมเหตุสมผลโอ้มาเข้าท่านะลูกนะ พ่อพูดถึงเรื่อง อาหารของพ่อนี่มันไม่เหมือนหมู่นี่สิลูกหนึ่ง ว่าทำไมพ่อจึงไปสถานที่ต่างๆพ่อจึงใช้คำพูดหยอกล้อลูกเล่นได้ว่า พ่อไปสูบพลัง พลังสูบดาว <laughs> พ่อพูดหยอกลูกเล่นแต่พ่อเข้าใจของพ่อดีว่าพ่อไปทำไม ใช่ไหมลูกก็พ่อได้กำลังนะลูกถ้าจุดไหนที่มีพวกวิญญาณมากมีพวกเทวดามากเหมือนเราได้พละกำลังเพิ่มขึ้นหลายล้านเท่า ความรู้สึกเราสดชื่นสว่างไสว แต่ก็เมื่อมันก็มีทั้งดีทั้งชั่วนะลูกนะในจุดนั้น มีความผูกพันที่ลึกซึ้ง ที่เป็นพระมเหสีบ้างที่เป็นคนรักคนหวงบ้างก็เหมือนกับพระธาตุนางเพ็ญเราก็เปลี่ยนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสูบพลังพลังเราโดนสูบ มันก็มีทั้งดีและทั้งไม่ดีลูกที่ไหนก็มีดีมีชั่วลูกนั่น ที่ไหนก็มี ดีและมีชั่วที่ไหนก็มีร้อนแล้วก็มีเย็น ที่ตรงนั้นมันก็เป็นของธรรมดาลูกนะมันก็แต่ว่าเราก็ได้นะลูกนะได้ทั้งสองอย่าง เมื่อสองก็ได้แล้วเราก็ได้พละกำลังเพิ่มอีก ลูกเขาก็ได้พละกำลังจากพ่อเพิ่ม มีปิติความ ชุ่มชื่นภายในใจของเขาทั้งวิญญาณทั้งเทบุตรเทพธิดา แต่สภาพใหม่เขาเหมือนปั้นแม่บุญช่วย ทำเป็นได้ ก็สงสารด้วยความเมตตาสงสาร แต่ไม่ได้มีความผูกพันแบบที่ว่าลึกซึ้งอะไร ก็ใช่ในอดีตแต่ว่าในปัจจุบันนี้ลูกเขามีความรัก กับ ผัวเขาแล้วก็ติดตามหาแฟนเขา จนเห็นแฟนไปมีผัวไปมีเมียใหม่ก็โมโหดิ ตามปฏิภาษาของผู้หญิง นั่นนะผู้หญิงเป็นอย่างนั้นผู้ชายก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักทำให้คนหูหนวกตาบอดเนอะ ทำให้วิญญาณหูหนวกตาบอดทำให้เทวดาหูหนวกตาบอด นั่น ก็เหมือนมีนางเทพธิดาที่งามเกิดขึ้น ในช่องระหว่างแดนของเทพบุตรทั้งสอง อย่าแย่งกันดิงามมาก น้องสาวของ อะไรนะน้องสาวของนันทะหรืออะไร ที่เป็นโรคเรื้อนนี่แล้วไปทำโรงทาน แล้วหายแล้วก็เวลาถึงการเวลาของพระนางเองจุติเคลื่อนย้ายคือตายจากโลกมนุษย์ แล้วก็ไปเกิดเป็นนางเทพธิดาที่แสนสวยที่สุดนี่แต่ว่าไม่ไปเข้าไปไหนดิไปเข้าตรงแดนพอดีดิเทพบุตรแย่งกันดิเพราะงามมากไง งามมาก งามมากถ้าไม่ได้ก็โอ้ยไม่ยอมก็จะฆ่ากันแหละก็เลยต้องไปเฝ้าต้องเอาพระนางไปเฝ้าท้าวสักกะ พอท้าวสักกะเห็นเท่านั้นแหละโอ้จะเป็นจะตายเพราะความงามของพระนาง นู่น ดูที่ลูกนั่นความสวยมันก็เป็นเหตุ ท้าวสักกะก็เลยอ้าวท้าวสักกะก็เลยเอาไว้ครอบครองเลย เทพบุตรหนุ่มทั้งสองก็เลยต้อง น้ำตาร่วง เพราะว่าก็มันแพ้กันด้วยบารมีนะลูกนะ ยื้อแย่งกันไม่ได้นะลูกนะแต่สิ่งก็ดีความก็คือมหาบพิตรท้าวสักกะ ถ้าท้าวสักกะพูดแล้วทุก ตนใน ของเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์นี่ พวกเทวดาก็ต้องเชื่อทั้งหมด คือไปไม่ได้ ด้วยบารมีที่มันเหนือกว่ากันไม่เหมือนมนุษย์นะลูกนะที่แต่งตั้งแล้วต้องประชุมเฮี้ยวเฮี้ยวกันไม่เป็นนะลูกนะเพราะนั้นอยู่ที่ท้าวสักกะตัดแล้วก็คือแล้วถ้าท้าวสักกะว่าไม่ให้ใครก็คือคนอื่นยื้อแย่งไม่ได้ถ้าว่าท้าวสักกะจะให้ก็คือให้ นั่นลูกเป็นอย่างนั้นก็เหมือนพวกนางเทพธิดาพวกอะไรที่ไปเกิด ในแดนของเทพบุตรถ้าท้าวสักกะบอกว่ายกให้เทพบุตรนี้ก็ต้องเอานะลูกนะ ยกให้เทพบุตรตนนี้ก็ต้องเอาถ้าท้าวสักกะบอกว่าไม่ยกให้ใครเราจะเป็นผู้ครอบครองก็ต้องได้ตามนั้น นี่คือสิทธิ์ขาดแห่งมหาบุญลูกต้องเข้าใจลูกนะไม่เหมือนในโลกมนุษย์ อย่างนั้นการกินปีติตัวเนี้ย ผู้ที่เข้าใจเท่านั้นจึงจะทราบ มันไม่เหมือนกินอาหารนะลูกนะกินตัวนี้มันเหมือนกับยา มันเหมือนกำลังยานี่แหละเข้าไปแล้วมันจะซ่านไปทั่วขัน เลือดลมวิ่งเป็นปกติ แล้วก็ดับ หมายถึงนิ่งอยู่ นิ่งอยู่มันก็ซ่านไปอีกแล้วก็วิ่งไปอีกแล้วก็ซ่านอีก ประมาณ3 ครั้งมันก็หยุด นั่น ตอนนี้ร่างกายก็ปรับสภาพใหม่ สดชื่น มันเป็นปกติของมันลูกร่างกายตัวนั้นเพราะว่าเราภาวนาจนร่างกายแตกสลายเราโสจุดนี่ภาวนาแบบโสจุดที่เรียกว่าภาวนาแบบอัตตกิลมุฐานุโยค ปฏิบัติแบบโสจุดนี่ เอาชีวิตแรกชีวิตแรกในถ้ำก็เจอกับพวกนี้ก็เอาชีวิตแรกใช่ไหมล่ะเจอฝูงช้างโขงช้างพวกเสือพวกอะไรก็เอาชีวิตแรกเจองูเจออะไรก็เอาชีวิตแรกชีวิตแรกภาวนาก็ภาวนาสละตายเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามันก็เลยไม่เหมือนหมู่ไงดูร่างกายจึงแตกสลาย ดับ นี่แหละที่พี่นาดูฟังได้ลงตาเนี่ย ดับ สัญญา ดับสัญญา โอ้จะดับสัญญาตัวนี้ถ้าว่าดับสัญญาตัวนั้น มันก็เป็นเหมือนกับนิโรธสมาบัติ แต่ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ มันเป็นเจตนาหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเจตนา ที่จะต้องโสจุดเวลาที่มันดับเนี่ย มันดับสัญญาจำได้หมายรู้ทั้งหมดแม้แต่สัญญาตัวรู้มันก็ไม่มีคือมันดับเหมือนตายไปเลย ดับสัญญา สัญญานี่เพราะว่าตัวจิตมันก็ไม่มีแห่งการตัวรู้ตัวอะไร มันรู้แต่ว่า มันจะเป็นจะตายและใจมันก็ขาดบั้นปลายของสุดท้าย แล้วมันก็ดับ สัญญา สัญญาเวทิจานิโรธนั่นแหละ มันเหมือนกับอย่างนั้นลูกนะถ้าจะพูดถึง แต่จะพูดถึงนะลูกนะ แต่ว่าในนี้เราไม่ไปถึงพระพุทธขนาดนั้นหรอกแต่พูดถึงว่ามันเหมือนกับการดับสัญญาแบบนั้นเหมือนกับ แบบนิโรธสมาบัติเลย พอมันไม่มีนะลูกนะเพราะว่ามันดับถึงกับจิตมันดับด้วยนั่นแหละในความรู้สึก มันดับไปด้วยแต่ว่าสัญญาตัวรู้แห่งจิตมันไม่มีที่พูดนั่นแหละจิตนั้นมันตายไม่เป็นหรอก จิตนั้นมันตายไม่เป็นหรอกลูกแต่ความรู้สึกของขันธ์ไง มันพูดยากนะลูกเพราะเป็นภาคปฏิบัติจะเอาภาคปริยัติมาแฝงกันมันไม่ไปนะลูกนะพอภาคปฏิบัตินี่เราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเราทราบอ๋อ สัญญาตัวนี้มันดับ สัญญาดับตัวนี้มันดับแบบสุดๆเลย มันไม่เหลือเลย เพราะว่าร่างกายมันแตกสลายแล้วมันก็มาก่อร่างใหม่ก่อร่างใหม่ ตั้งแต่นั่งข้ามเวทนานู่น อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะลูก หรือตั้งแต่เป็นพระขาวนู่น อ๋อก็แบบโสสุดไงลูกเรียกว่าอัตตกิลนิฐานุโยคนะ มันก็เป็นไปของมันนะ ถ้าใครปฏิบัติแบบโสสุดได้มันก็หากเห็นลูกถ้าไม่โสสุดมันก็ไม่เห็น มันต้องเอาโสตายมันต้องดับทุกสิ่งอย่างดับสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างสัญญาจำได้ไหมรู้บางงั้นพ่อจะลืมวงศาคณาญาติเลย ถ้าว่ามันดับถ้าว่ามันไม่ดับสัญญาใช่ไหมล่ะ ชื่อก็ต้องมาทวนคืนใหม่ อยู่ที่นี่ หน้าตาของวงศาคณาญาติพี่น้องก็เราต้องมาทวนคืนใหม่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะดูดิ มันดับสัญญาเลย อ๋อปฏิบัติถึงโสสุขนาดนั้นมันต้องดับสัญญา อย่างนั้น เขาจะพูดถึงตามภาษาที่ภาษาที่เรียนมาบอกว่าสัญญาอะไรล่ะเวทิตานิโรธ คือดับสัญญาทุกสิ่งอย่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและสัญญาที่รู้ว่ามีจิต แต่มันไม่ละเอียดนะลูกนะแต่ถ้าภาคปฏิบัติมันจะละเอียดก็เลยสัญญาตัวนี้ต้องดับด้วย ที่ว่านิโรธสมาบัติ เข้านิโรธสมาบัติ มีแต่พระอนาคาและพระอรหันต์ที่เข้าได้อันนี้เราไม่ได้เป็น คือเรารู้เราเห็นอย่างนั้นไง เพราะพระอรหันต์เราก็ไม่เป็นนั่นพระนาคมพระนาคาเราก็ไม่เป็นเพราะว่าจะถือว่าเป็นสมมุติ ความทุกข์ยากลำบากมันเป็นนี่เป็นทำไม ไม่เกิดอีกดีกว่าโอ้นู่นลูกมันสบายใจนั่นน่ะ พระอรหันต์ก็ไม่เป็นละ พระนิพพานก็ไม่ไปละนั่น อภานาคาก็ไม่เป็นละเพราะว่าตามบัญญัติไว้นี่เรียกว่าพระนาคาตอนนั้นที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้กับพระอรหันต์ ทีนี้พอเราไปเห็นสิ่งนี้เอาแล้วให้มันดับแบบเหมือน มันก็ตายไปเลยอ่ะพอมาศึกษาภายหลังอ๋อ นิโรธสมาบัติมันดับสัญญาทุกสิ่งอย่างอ๋อ มันเป็นเหมือนกับตัวนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ว่าเราเข้านิโรธสมาบัตินะลูกนะพ่อก็ไม่ได้พูดว่าพอเข้านิโรธสมาบัติพ่อก็ไม่รู้อ่ะ เพราะมันเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดให้ฟังมาศึกษาภายหลังเอ้า ที่บัญญัติไว้ว่า นิโรธสมาบัติ เอามันทำไมมันเหมือนแบบนั้นเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราลวงโลกอีกว่าอ๋อหมอนี้อวดอุตริมนุษยธรรมบอกว่าเข้านิโรธสมาบัติได้เรายังไม่ได้พูดนะ เราว่ามันเหมือน พอมาศึกษาภายหลังนี่ ว่าดับสัญญาทุกสิ่งอย่าง เวลาที่ใจเราขาดตั้งแต่เป็นปลาขาวนี่มันดับไปเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ใจตัวนั้นก็เป็นจิตจิตตัวนั้นก็เป็นใจมันใช้แทนกันได้เพราะจิตมัน ใจมันขาดขาดมันก็ดับพร้อมกันมันไม่เหลือแห่งจุดต่อมแห่งตัวธาตุรู้ว่าวิญญาณหรือจิต นั่น ถ้าเข้าอัปปนาสมาธินี่มันเป็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสมันก็รู้ว่ามีจุดใช่ไหมล่ะลูกมีจุดมีต่อมอยู่อันนี้มันไม่เป็น มันเหมือนกับตายไปเลยหรือเหมือนนอนหลับที่ไม่รู้เรื่องนั่นแหละ แบบนั้นแหละลูกนั่นมันก็หากเป็นก็มันอยู่อย่างนั้นก็จริงลูกแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็อีกตอนอีกครั้งหนึ่งก็คือนั่งข้ามเวทนา นู่น อีกครั้งหนึ่งก็คือนั่งข้ามเวทนานั่งจนเห็นร่างกายแตกคือมีสติเต็มที่ พอมาศึกษาภายหลังอ๋อ เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติอีกแล้ว เพราะมันดับเวลาร่างกายมันระเบิดตัวมันก็ ดับพร้อมสัญญา สัญญาจำได้ไหมรู้มันดับหมดตัวรู้ตัวอะไรมันก็ดับพร้อมกันดับพร้อมสัญญา มันดับไม่หมดดับพร้อมสัญญา นั่นแหละนิโรธสมาบัติมันดับพร้อมสัญญาดับสัญญา มันดับสัญญาตัวนั้น เรียกว่านิโรธสมาบัตินี่แต่เราไม่ไปพูดถึงว่าเราเข้านิโรธสมาบัติหรืออะไรได้นะลูกนะคือมีพระที่ถามพระมหาถาม เราก็เพียงแต่พูดเป็นโวหารให้พระมหาที่อยู่ทางภาคเหนือ ได้ฟังแค่นั้น เอ้าทั้งนั้น ถ้าครูบาอาจารย์ ว่า ไม่เอาภพไม่เอาชาติอีก ก็ถือว่าละวางได้หมด เมื่อละวางได้หมดก็ต้องเข้านิโรธสมาบัติได้ที่ว่า ใช่เขาเลยว่าอย่างนี้ เขาอยู่ในนิโรธสมาบัติตลอด เอ้า แล้วทำไมจึงพูดได้อยู่ว่าอย่างนี้ เอ้าก็พูดได้จี <coughs> ก็เพราะว่านิโรธสมาบัติทางปัญญา ปัญญาแบบไหนว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธนั่น เมื่อเห็นทุกข์เห็นตัวปรุงแต่งก็ดับ ทุกข์พวกนี้ด้วยนิโรธะ เห็นทุกข์มาแล้วก็ดับที่อย่าให้มันเกิดที่เราว่างั้น เห็นตัวปรุงตัวแต่งตัวสมุทัยมันทำให้ทุกข์ก็เพียรพยายามดับมันที่ก็ดับมันจะให้มันปรุงมันแต่งต่อไปที่เห็นคนคนนี้ปั๊บก็สักแต่ว่าเห็นคนปั๊บมันก็แล้วไปนั่น เห็นคนคนนี้อย่าไปว่าไปสวยอย่าไปว่างามอย่าไปว่าตาอย่างนั้นตาอย่างนี้ที่ก็เห็นคนก็เป็นคนแล้วก็แล้วไปเห็นคนก็จะว่าหญิงอย่าว่าชายที่นั่น อ๋อเพิ่นว่านั่นแหละมันก็ดับได้ที่ก็เลยว่าเราเข้านิโรธสมาบัติตลอด นิโรธสมาบัติเป็นนิโรธสมาบัติตามตำรานะนิโรธสมาบัติทางปัญญา ไม่ใช่ว่าเข้าฌานนิโรธสมาบัติเราว่างี้เพราะว่าเราพูดตามหลักคำสอนว่าเมื่อเห็นทุกข์เห็นสมุทัยตัวปรุงตัวแต่งก็เห็นนิโรธคือดับทุกข์ได้เราพูดแค่นี้มหาก็เลยเกาหัวนั่นแหละนั่นเพราะไม่ได้พูดนะลูกนะว่าพ่อเข้านิโรธสมาบัติได้เพราะไม่ทราบว่านิโรธสมาบัติเข้ากันยังไง พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วอย่าสารแหนกันลูกกัน มันจะเป็นกรรมหนัก มันเข้ายังไงล่ะเข้านิโรธสมาบัติ ฮะ แล้วนิโรธสมาบัติผมเข้าฌานเข้าญาณได้ผมเข้านิโรธสมาบัติอยู่แต่นั้นตอนนี้วันมันจะเป็นบ้ากันที่ มันเป็นยังไงล่ะนิโรธสมาบัติรู้ไหมนิโรธสมาบัติก็คือตัวดับทุกข์แค่นั้นเอง เป็นสมาบัติตัวดับทุกข์ก็ดับที่ ความคิดไม่ดีเกิดขึ้นก็เอาดับที่เอานิโรธดับที่ ความรักเกิดขึ้นก็เอานิโรธดับที่นั่นความชังเกิดขึ้นก็เอานิโรธดับที่นั่น มันก็สิ้นเรื่องที่ลาไปที่ แล้วก็ทำไม่เป็นนะมันก็จะไปก้าวร้าวกันไปตู่กันว่าอวดอุตริอวดอุตริมนุษยธรรมอีกมันก็ไม่ถูกนะลูกนะต้องฟังทำให้มันเป็น อย่างนั้นเราจึงพูดเป็นโวหารให้พวกมหาฟังนั่นแหละ นี่มันก็น่าคิดนะลูกนะเพราะว่ามันเป็นมาก่อนโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอมันศึกษาไปหลังโอ้มันดับแบบตายไปเลย เหมือนกับนอนหลับที่ขาดสติไม่รู้เรื่องว่านอนหลับ แต่รู้ช่วงที่จะหลับ ไม่รู้ว่านอนหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เหมือนอย่างนั้นนะลูกนะนั่นแหละไอ้ตัวนั้นจึงมหัศจรรย์เพราะว่ามันมีสติรู้แค่นั้นเองไม่เหมือนนอนหลับใช่ไหมล่ะนอนหลับนี่มันไม่รู้ว่านอนหลับเมื่อไหร่แต่นี้มันมีสติเต็มที่ของมันนั่นเรื่องของเรื่องมันพูดให้ลูกให้หลานฟังเรื่องการกินอาหาร กินอาหารทางกายด้วยกินอาหารทางใจด้วยลูกก็เหมือนกัน ที่พ่อพูดนี่พ่อพูดถึงพ่อพูดต้องการให้ ลูกหลาน ที่เป็นวิญญาณที่เป็นเทวดาเพียรพยายามให้สลัดความหลังทิ้งให้ได้ มันทุกข์ทรมานไงลูกเนี่ยมันก็เตือนถึงพ่อไม่ใช่อะไรหรอก พ่อ ไม่หลายวันเลยเนี่ย เห็นพ่อเป็นหลายวันเลยเนี่ย พ่อเห็นลูกนั่งเศร้ามันเป็นไงล่ะลูกนั่น ระวังหน่อยลูกระวังจิตตัวเอง ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้มากๆถ้าจะช่วยพ่อก็ช่วยแบบนี้แหละ ช่วยพยายามเพียรพยายามรักษาใจของตัวเองทิ้งอดีตให้ได้ ไม่งั้นอดีตตัวนั้นจะนำพาให้ลูกลงสู่ทุกขติภูมิ อย่าคิดว่าช่วยคนอื่นเลยช่วยตัวเองยังไม่ได้ ทิ้งให้ได้ลูกทิ้งอดีตให้ได้เอาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆดูหน้าพ่อให้มันชัดและระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆให้แน่นในใจ เหมือนหลวงปู่จวนกุลเชษโถ มันภาวนาไม่ลง มันเป็นฮักผู้สาวนี่มันนี่ ฮักผู้สาวมากเอากระดูกมาแขวนคอมันก็ไม่ยอมที่ ถุยน้ำลายใส่ถุยก็หมากใส่เอากระดูกวัวกระดูกควายมาแขวนคอมันฮักผู้สาวมากคนว่างี้แหละ โอ้มันภาวนาพุทโธมันก็ไม่ลง ภาวนายังไงก็ไม่ลงเอามึงมักเขามากมึงก็ภาวนาชื่อเขาเลยว่างี้ อุจวนกุลเจโตก็ภาวนาชื่อเลยผู้หญิงชื่ออะไรก็ภาวนาชื่อนั้นแหละ ชื่อนั้นก็จ้องชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อ ระลึกถึงเขาตลอดระลึกถึงเขาตลอดจิตรวม สมน้ำหน้ามันเป็นว่า สมน้ำหน้ามันเป็นว่างี้แหละ นั่นในลูกนั่นมันหาทางออกไม่ได้ไงมันรักเขามากไงเอาพุทโธพุทโธมันก็ไม่อยู่ธัมโมสังโฆมันก็ไม่อยู่ ถ้าเพนไม่อยู่ก็เอาเหมือน หลวงปู่จวงก็ได้นะ นั่นภาวนาชื่อหลวงปู่ก็ได้นั่น มันจะได้ไม่ระลึกถึงอดีต ถ้ามันเอาไม่อยู่เอางี้ก่อน นั่นหาวิธีช่วยไม่ใช่อะไรหรอก มันสงสาร สงสาร ไม่ใช่ว่าสงสารเฉพาะลูกสงสารลูกทั้งหมดในไตรโลกธาตุด้วย ว่าเราจะช่วยลูกหลานได้ยังไงเพราะว่าเราก็เหลืออีกไม่กี่ปี การกินอาหารเราก็ต้องกินตลอดตลอด กินทั้งอาหารที่เป็นของหยาบด้วยกินอาหารที่เป็นของทิพย์ด้วย จึงจะอยู่ได้งั้นพ่อก็อยู่ไม่ได้ในลูกนั้นคงเข้าใจนะลูกนะ ตั้งใจเพื่อปฏิบัติลูกละ ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะให้ได้ละความรักความชังให้ได้ เอาใจฟักใฝ่ในคุณงามความดีมีพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นต้นถ้าไม่สามารถที่จะเกาะพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆได้เนื่องจากมันกินหัวจิตหัวใจอยู่พ่อก็หาอุบายออกให้ นั่นแหละลูกนั่นได้ลูกนั่นหลวงปู่จวนจนทรงมรรคทรงผลทรงอรหันตผล โน่นลูกนั่นหลวงพ่อจาสุภัทโทก็เหมือนกันแต่รูปแต่ละองค์นี่พ่อศึกษาดูไม่ใช่ธรรมดาเรื่องความรักทำให้ราชาแต่เรื่องความรักก็ทำให้ไปได้อย่างรวดเร็วนั่นพระนางโกกีลา นั่นบวชเพราะความรักพระอานนท์ นั่นทรงมรรคทรงผลได้ก็เพราะความรักพระอานนท์ เห็นพระอานนท์ก็ภาวนาได้ไม่เห็นหน้าพระอานนท์ภาวนาไม่ได้นางโกกีลา ดูสิลูกเวลาพระอานนท์ไปบิณฑบาตก็แอบดูทางหน้าต่างภาวนาได้ ผลสุดท้ายก็พระนางก็ทรงมรรคทรงผล โน่นลงมาก็หาทางออกให้ได้สิลูกนั่นหาทางออกทีละนิดทีละหน่อยที ไม่ใช่ว่าพากัน ตรอมใจตกและกำลำบากอยู่ การสอนลูกนี่ไม่ใช่ว่าพ่อสอนด้วยการที่ให้ลูกงมงายหรือสอนด้วยความสุ่มเดานะลูกนะ ทั้งปริยัติด้วยและภาคปฏิบัติที่พ่อผ่านมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย นั่นไม่งั้นพ่อจะมีวิธีการสอนลูกเลยทั้งเป็นมนุษย์ด้วยทั้งเป็นวิญญาณด้วยทั้งเป็นเทวเทพธิดาด้วย ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติลูกนะ หาทางออกให้ได้ พระนางโกกีลารักพระอานนท์มาก ไล่ปลูกปั้มพระอานนท์โน้นและทำไมพระนางจึงสามารถทรงมรรคทรงผลได้นะลูกนั่นโอ้ยไม่อยู่ทางโลกไม่ได้ เราอยากอยู่ใกล้พระอานนท์โอ้นั่นเห็นภิกษุณีบิณฑบาตนี่นะเราต้องไปบวชอยู่ใกล้ อยู่ในวัดของพระอานนท์ที่ พระอานนท์ยังอยู่ พระอานนท์พักอยู่กุฏิหลังไหนก็จะไปอยู่ใกล้ๆนั่นนะพอเห็นหน้าพระอานนท์ถ้าไม่เห็นก็มองดูในหน้าต่างก็พอมีแหงแล้ว ดูที่ลูกพระนางก็ยังทรงมรรคทรงผลได้ นั่นลูกนั่นความรัก ความชังมันก็เป็นเรื่องของจิตตัวเดียวนั่นในลูกนั่นพัฒนาจิตที่ลูกนั่นพัฒนาจิต พัฒนาจิตตัวเองให้มันละความรักและความชังให้ได้ใจก็จะชุ่มเย็นลูกก็จะพบความสุขที่แท้อ๋อความสุขที่แท้อยู่ที่ใจ ชุ่มเพราะว่าการที่จะสอนมนุษย์นี่ เราต้อง